ข้าพระเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ
ถ้าผู้ใดมารักษาข้าพเจ้าให้หายจากอัมพาต ข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ให้แก่พระพุทธศาสนาทั้งสิ้น เนื่องจากว่าหลวงพ่อของเราเนี่ยสมัยเป็นเด็กท่านป่วยเป็นอัมพาตตำข้าวตำไปตำมาล้มตึง หาหมอมารักษาไม่หายปรากฏว่าตาพระขาวเดินทางมาจากไหนไม่รู้ขึ้นมาบ้าน หนูหนู หนูอธิษฐานว่ายังไง ฮะ เราอธิษฐานในใจพ่อก็ไม่บอกแม่ก็ไม่บอกแล้วตาพระขาวรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าให้ลุงฟังหน่อยสิ ถ้าผู้ใดมารักษาข้าพเจ้าให้หายจากอัมพาตข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ให้แก่พระพุทธศาสนาทั้งสิ้นเออแล้วลุงจะรักษาให้เอาไพลมาจากในย่ามเคี้ยวกบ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 เอาพ่วนพ่วนสามครั้ง หลวงพ่อก็ปรากฏว่าเหมือนกับโดนมนต์สะกดนะ มือกระดุกได้กระดิกได้เท้ากระดิกเอ้ยเราต้องเดินได้นี่สิขยับตัวขยับไปลุกขึ้นได้จริงๆ แต่นี่ย้อนไปถึงหลวงพ่อได้สมาธิครั้งแรกตอนนั้นหลวงพ่ออายุสิบสามปีนะมีเพื่อนคนหนึ่งชวนไปวัดป่าสว่างอารมณ์นั่งคนเดียวเพื่อนก็ต่อมนต์คำว่าต่อมนต์คือสวดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาท่านก็อุ้ยเมื่อไรจะจบสักทีก็แหมไม่มาอีกแล้วอย่างนี้ไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วบ่นอยู่ในใจบ่นไปบ่นมาเกิดสมาธิขึ้นเลยถอดกายทิพย์ออกมา โอ้ยมันมีลมอะไรพัดเข้ามาที่หัวใจของท่านเย็นสบายโอ้ยมีความสุขมากคนมีความสุขเวลาผ่านไปเร็วมากโอ้คุณของพระพุทธศาสนามีมากขนาดนี้เชียวหรือ หลวงปู่ก็มาบอกว่า หมดเวลาแล้วเชิญโยมกลับบ้านได้กายทิพย์หูทิพย์ตาทิพย์ได้ยินเสียงหลวงปู่กงมาว่าทุกคนกลับบ้านได้ท่านก็เดินทางกลับมาหาร่างของท่านนั่งอยู่เกิดสติขึ้นมา หลวงปู่ครับหลวงปู่ครับผมเป็นอย่างนี้มันคืออะไรหลวงปู่กงมาบอกว่าโอ้ยวิริยังนี่เรายังไม่เคยสอนสมาธิให้เลยเธอเป็นสมาธิแล้วเนี่ยแสดงว่าเธอมีบุญเก่านะเนี่ย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาท่านก็เลยมีจิตอยากจะบวชเป็นเณร หลวงพ่อก็เลยบวชตอนอายุสิบหกปีนะพอบวชแล้วหลวงปู่กงมาบอกว่าวิริยังแกเป็นเณรแล้วนะ จะจะไปเดินธุดงค์ไหมไปครับไปต้องทำงานหนักนะ แบกบาตรสองอันนะแบกกรดสองอันกระติกน้ำสองอันครับไปพอไปเดินธุดงค์หลวงปู่กงมาก็บอกว่าวิริยังแกต้องนั่งสมาธินะสมาธินี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆการทำสมาธิคือกรองอารมณ์ หลวงปู่กงมาก็บอกว่าวิริยังเราจะพาไปพบหลวงปู่มั่นเป็นความฝันของผมโอ้ยดีใจมากๆท่านก็ไปกับหลวงปู่กงมาเดินธุดงค์ไป
ชื่อของท่านว่าวิริยังเนี่ยบิดาของท่านตั้งขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วแปลว่าองค์แห่งความเพียรความวิริยะ ความเพียรเดียวกับที่พระมหาชนกมี เพียรในการติดตามครูบาอาจารย์ของท่านคือพระอาจารย์กงมาเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆต้องเจอเสือเจอโจรผู้ร้ายเจอพยันตรายสารพัดท่านรอดชีวิตมาได้ท่านต้องเดินจากจันทบุรีขึ้นไปจนถึงอีสานเป็นระยะทางตั้งหลายร้อยกิโลเมตร
เมื่อไปถึงจังหวัดสกลนครท่านก็บวชเป็นพระแล้วก็ไปถึงหลวงปู่มั่นโอ้ปรากฏว่าหลวงปู่มั่นนี่เหมือนกับมีโทรศัพท์มือถือหลวงปู่มั่นออกมายืนต้อนรับอยู่หน้าวัดเลยหลวงปู่มั่นนี่ โอ้ยกราบเร็ววิริยังกราบเร็ว หลวงปู่มั่นก็ไม่ต้องกราบเรารู้ว่าเธอทั้งสองจะมาเราจึงมายืนต้อนรับ
ท่านมีความเพียรในการที่เข้าไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตซึ่งถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐของท่านที่ท่านได้เป็นพระปฏิบัติวัตถากท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ถึงสี่ปี
วิริยัง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นมาเธอจะต้องมาเป็นพระอุปถากเรานะครับผมกราบผมกราบแล้วกับผมมีความปรารถนาอย่างนี้โอ้หลวงพ่อดีใจมากตั้งแต่บัดนั้นมาหลวงพ่อก็เลยอยู่รับใช้หลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นก็สอนสมาธิขั้นพื้นฐานฌานญาณวิปัสสนาอย่างละเอียดเลยแล้วหลวงพ่อก็แอบเขียนหนังสือมุตโตไทย มุตแปลว่าหลุดพ้นไทยแปลว่าให้ความหลุดพ้นแอบเขียนนะแอบเขียนจดๆโอ้ยหลวงปู่มั่นทำไมเทศดีอย่างนี้มันสุดยอดเลยคนอื่นต่อไปจะได้ฟังอย่างเราไหมเนาะแอบเขียนน้ำหมึกก็ไม่มีนะโอ้ยไปหา ยางไม้แล้วก็เปลือกไม้เอาหมักสมอเทศตำตำกว่าจะทำเป็นน้ำหมึก เขียนเสร็จเนี่ยวันหนึ่งถึงแห้งเอาไปตากแดดทำเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง
การที่ไปอยู่กับหลวงปู่มั่นเนี่ย ใครไปทำอะไรผิดท่านไล่เลย เออน่ากลัวหลวงพ่อก็ทำผิดเพราะว่าเป็นกฎ ไม่หลวงพ่อตัดสินใจว่าไปเป็นไปเป็นไงเป็นกัน บ้านกำนันไม่ไป ก็เขียนพอเขียนเสร็จแล้วเอาไปถึงก็ไปอ่านให้ท่านฟังเอ้าใครเขียนได้ นี่นี่ใครเป็นคนเขียนผมเองครับ เออใช้ได้ใช้ได้ว่าแม่ รอดตัวยกภูเขาออกจากอก
หลวงพ่อวิริยังหลังจากที่ท่านรับใช้หลวงปู่มั่นเป็นเวลาสี่ปีท่านเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่กับหลวงปู่กงมาเนี่ยก็แปดปีรวมเป็นสิบสองปีเรียกว่าท่านได้รับวิชาสมาธิฌานญาณวิปัสสนาอย่างละเอียดเลยหลวงปู่มั่นก็รู้ว่าหลวงพ่อวิริยังมีความปรารถนาอย่างนั้น หลังจากนั้นหลวงปู่มั่นก็เลยทายว่าวิริยังนี่เป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีจะทำงานใหญ่ ท่านก็เลยบอกว่าวิริยังเธอต้องไปอยู่กรุงเทพนะเพราะว่าคนกรุงเทพมีบุญวาสนาบารมีเยอะถ้าเขาไม่ได้รับการถ่ายทอดเขาก็จะเสื่อมเธอไปแล้วจะช่วยให้เขานั้นได้รู้ว่าการทำสมาธิมีประโยชน์อย่างไร